สวัสดีครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ วันนี้เราพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันวันนี้มันอากาศมันร้อน อา อาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านแล้ววันนี้ มาเลย <laughs> มุดเลยมุดเลยมุดเลย <laughs> อ่า more water more water เย้ อ่าเด้อเด้อ ฮัลโหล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  อ่ามุดเลยมุดเลยมุดเลยคุณยายดาวพาหลานมุดแล้ว คุณยายดาวพาหลานมุดแล้ว อ่าคุณยายดาวนอนลงลูกนอนลงไว้ นอนลงไว้นอนลงไว้ นั่นนั่น ย่า <laughs> ไอ้ด้วยโดดเลยโดดเลย <laughs> เอาละเอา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  เอาละเอาเอา โอ้โห อะไรมันจะม่วนขนาดนี้เนี่ยฮะ อ่า อ่าพี่หนาวพี่หนาวพี่หนาวไปแล้วพี่หนาวไปแล้ว อ่าถอยหน่อยคุณยายถอยหน่อยเฮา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  เฮาเฮาปุ้ยปุ้ย ปุ้ย ดูดูดูพี่หนาวดูพี่หนาวแล้ว อะไรจะม่วนขนาดพี่หนาวเนี่ย ดำผุดดำโผล่เลย เออเอา เอา เอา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  ดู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  ดูพี่หนาวเล่นน้ำคนเดียว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอา เอาหอมแก้มฝรั่งด้วยล่ะ ดูพี่หนาวดูพี่หนาว ปุ้ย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 หอมแก้มไปลูกไป หอมแก้มไว้หอมแก้มไว้นะ โอเค โอ้โห เบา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  slowly เอ้าเอ้า <laughs> ดูแลบอย อ่ะทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเออ เด็กสองเด็กเอ้าเอ้า เอ้าฟันกันยังกับงูเลยทีนี้ เอ้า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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่ดาวจะไปขี่หลังน้อง ขี่หลังพี่น่ะเอ้าเอ้าระวังหงายน้อยไปโดนหัวเขาน่ะโอ้ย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  โอ้ย อืม เอ้าเอ้า เอ้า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  เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้โอ้โห หนาวไม่หนาวเอ้า น้ำใสมากเลยวันนี้น้ำใสมากเลยนี่นี่ โอเคโอเคโอเค เออ อ่า มาเลย ไป เอา ไป เอาที่เผลอที่เผลอ อ๋อ มันจะมาขโมยชนปู่เนี่ยไม่ได้แล้วเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวก็ลงแส้เลยเนี่ย อ้าว พอหรือยัง ถ้าพอคุณปู่จะพาขึ้นบ้านแล้วเด้อ จะพาขึ้นบ้านแล้วเด้อ จูเนียร์ จูเนียร์คนสวย ต้นหนาวสุดหล่อเอ้า อืม โอเค ความชุ่มฉ่ำแล้วมาชุ่มฉ่ำมาเนี่ยชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นแล้วมาเนี่ย นี่แหละครับเหตุผลของการอาบน้ำทุกวัน จะทำให้เด็กๆร่าเริงเนี่ยไม่เครียดเนี่ย สิ่งสกปรกโอ้ออกจากรูขุมขนครับเนี่ย ทำให้ไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยให้ปอดทำงานดี ว่ายน้ำทุกวันเนี่ยบ้านน้องจู กินน้ำอิ่ม ถ่ายก็ง่ายเนี่ย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย